จุดนี้นะครับในการติดตั้งและในการเตรียมฐานนะครับลูกค้าผมว่าอันนี้จะเป็นจุดที่สำคัญเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำจุดนี้ครับปัญหาที่ตามมา
ครับ ก็คือปัญหาที่ตามมามันก็แรงกดนะครับแรงกดของน้ำมันก็จะทำให้ถังแคกแตกได้
ในระยะยาว ถามวิศวกรเนาะสมมติวันนี้นะครับลูกค้าเขาจะซื้อถังเก็บน้ำของเราเนี่ยเวลาเขาซื้อแล้วเนี่ยเขาควรจะเตรียมอะไรไว้บ้างอันนี้คือคำถามที่ได้รับคำถามหลัง inbox มาเยอะมากขั้นต้นเลยทางน้ำเนี่ยจะแนะนำลูกค้ายังไงครับ
คืออันดับแรกครับพี่ก็คือเราต้องเข้าไปดูพื้นที่หน้างานก่อนว่ามันมันติดปัญหาเรื่องอะไรไหมปัญหาเรื่องการขนส่ง
อันดับแรกเลยใช่ อืม การขนส่งอ่า
อ่าแล้วก็พื้นที่เข้าไปขนส่ง
ตั้งอย่างเช่นเราเจอก็สายไฟ
ครับ สายไฟครับเป็นปัญหา
สายไฟสูงต้นไม้
ครับ
ทางเข้าโครงการแคบกว่าตัวถังอ๋ออันนี้คือคือเราต้องสำรวจแล้ว step ต่อไปเราทำไงต่อครับ
ทางเข้า ใช่ครับ ครับ step ต่อไปเราเราต้องดูก่อนว่าในส่วนของลูกค้าในพื้นที่มัน
อืม
เหมาะสำหรับงานติดตั้งฝังดินหรือว่าตั้งพื้น
แสดงว่าอันนี้เราก็ต้องแนะนำลูกค้าด้วยว่าอยากได้แบบไหนอยากได้ตั้งพื้นหรือฝังดิน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็คือในส่วนของงานฝังดินอาจจะใช้พื้นที่ประโยชน์ด้านบนได้นะครับนี่
อ่า อ่ะพอดีทีนี้อ่าลูกค้าเลือกมาแล้วว่าผมต้องการตั้งพื้นแล้วทำไงต่อครับ
เอ่อเราเราต้องเตรียมพื้นที่นะครับในในส่วนของงานติดตั้งต่อไปนะครับพี่ก็คือในส่วนของงานฐานรากรับน้ำหนักนะ
อ่าโอเค โอเคฐานราก
ครับต่อไปเราก็ในเริ่มในในส่วนของงานงานโครงสร้างได้เลยงานโครงสร้างใน
อืมโอเคงานโครงสร้าง
งานโครงสร้างก็คืองานงานพื้นที่
ครับ
รับน้ำหนักเราต้องดูตรวจสภาพดินก่อนพื้นที่หน้างานว่ามันสามารถที่จะรับน้ำหนักถังนี้ได้ไหมครับ
อ่า ได้ไหม ซึ่งผมก็เจอคำถามนี้ครับเวลาเวลาเรามีแบบให้แล้วเรามีแบบมาตรฐานก็จะมีคำถามจากลูกค้าถามมาว่าพี่ผมควรตอกเสาเข็มไหมจริงๆก็บางทีเราต้องอาดูผล
ครับ
test ของวิศวกรโยธาด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือต้อง
ของ ใช่ ตรวจ soil test ครับ
ทางหน้างานต้องต้องเก็บ soil test ไปตรวจว่าควรจะตอกเสาเข็มหรือไม่
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดเป็นดินแข็งอยู่แล้วเราอาจจะทำเฉพาะฐานแผ่อย่างเดียวไม่ต้องตอกเสาเข็มโอเคอันนี้เราเทฐานเตรียมของเสร็จแล้ว
ฐานแผ่ครับผูกเหล็กใช่
ถังเราวิ่งไปหน้างานแล้ว แล้วเรามีบริการ service อะไรต่อครับ
ในส่วนของงานบริการติดตั้งบริการในการยกยกถังลงในตำแหน่งติดตั้งให้
อ๋อทาง ทาง M-TECH ก็คือมีรถเฮียบไปเลย
ใช่รถเฮียบ
นะครับเราเราไม่ได้เราไม่ได้ไปแล้วให้ลูกค้าเตรียมเครนหาเครนเองแต่อันนี้คือเราก็บริการเบ็ดเสร็จทั้งเอารถไปยก
ใช่ครับ ครับ ยกลง
ยกยกวางตั้งให้เลย
ตำแหน่งติดตั้งครับ
ปัญหาที่ทำให้ถังแตกบ่อยๆนะผมดูแล้วอ่ะพื้นฐานบางโครงการนะครับทำฐานไม่เรียบอันเนี้ยทีมเราก็ช่วยดูแลด้วยไหมครับ
ช่วยดูแลให้ครับพี่ถ้าถ้าในพื้นไม่เรียบเราอาจจะมีการเขาเรียกว่าซีมขาให้
ครับ ชิมขาให้
ซีมขาในเรื่องของตัวไฟเบอร์กลาสเอง
ตัวไฟเบอร์กลาสหรือว่าจะเป็นเทปูน
ใช่ เทปูนไหลครับ
เทปูนไหลเพื่อที่จะให้ถังเนี่ยเสมออ๋ออันนี้ก็เป็น
ครับ
service ของเรา
ใช่ครับใช่
อ๋อครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำจุดนี้ครับปัญหาที่ตามมา
ก็คือปัญหาที่ตามมามันก็แรงกดนะครับแรงกดของน้ำมันก็
ในระยะยาว ครับ
ตัวนั้นมันจะจะจะโดนกดลงไปแล้วก็ตัวนั้นมันจะทำให้ถังแคกแตกได้นะครับแล้วมีเศษหินเศษอะไรข้างล่าง
อืม อ๋ออันนี้ แสดงว่า จุดนี้นะครับในการติดตั้งและในการเตรียมฐานนะครับลูกค้าผมว่าอันนี้จะเป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับนอกจากดูพื้นที่นะครับดูพื้นที่ติดตั้งการทำฐานนะครับฐานเราต้องเรียบถ้าเกิดฐานเราไม่เรียบนะครับเราต้องมีทีมที่คือมีประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะไปดูงานฐานเพราะว่าเวลาเราระหว่างเก็บระหว่างวางถังครับถ้าเกิดมันห่างกันเยอะอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับเราต้องชิมขา
ชิมขา
อ่าชิมขาหรือว่าเทปูนไหลเพื่อที่จะให้
เทปูนไหลให้มัน ให้มันเสมอกันให้มัน balance กันครับ
ให้มันเสมอกันเนาะให้มัน balance กันเพื่อที่จะไม่เกิดแรงกดทับด้านใดด้านหนึ่ง
ใช่ ครับ
มันอาจจะทำให้ปัญหาถังแตกได้โอเควันนี้ผมว่าทางผู้ชมนะคงจะได้ได้ไอเดียว่าถ้าเกิดเราจะซื้อถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสหนึ่งใบเนี่ยพอเราเลือกซื้อไปแล้วเราควรจะเตรียมอะไรไว้ก่อนผมว่าน่าจะได้ไอเดียนะครับโอเคน่าจะได้ข้อมูลครบถ้วน
ครับ ครับผม
เอาวันนี้เราเราคงจะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม